ก็สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่ช่องชิวว่านะครับ คลิปในวันนี้นะครับก็จะเป็น playlist ของการสอนเล่น Clash of Clans สำหรับมือใหม่นะครับ โดยคลิปในวันนี้นะครับจะเป็น part ที่ สี่ แล้วนะครับ ก็คือผมได้เล่น ไอ ดี นี้เข้าสู่วันที่ สี่ แล้วนั่นเองนะครับ ก็ก่อนจะไปรับชมเนื้อหานะครับ ฝากเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วนะครับ ยังไม่ได้กดติดตามช่องผมนะ ฝากสละเวลานิดนึงนะครับ กดติดตามช่องผมหน่อยนะครับ ขอบคุณมากครับ ก็วันนี้นะครับ เมื่อวานผมยังบ้านเลเวลสี่อยู่นะครับ แล้วผมก็ได้อัพไปเมื่อตอนกลางคืนก่อนนอนนะครับ ก็กลายเป็นบ้านเลเวลห้าเรียบร้อยแล้วนะครับ พอผมอัพเสร็จนะครับ ผมก็มาเริ่มสร้างของต่างๆของบ้านเลเวลห้าหมดแล้วนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นป้อม wizard เนาะ เป็นโรงงานอาคม แล้วผมก็เริ่มอัปเกรดเจ้าโรงทหารนะครับ เป็นเลเวลเจ็ดนะ เพื่อปลดล็อก wizard นั่นเองนะ หรือพ่อมดนะครับ ก็ แล้วผมก็ได้สร้างโรงทหารขึ้นมาอีกหนึ่งนะครับ แล้วก็อัปเกรดเป็นเลเวลสองแล้วนะ แต่โรงที่เหลือผมยังเป็นเลเวลสี่ยังไม่ได้อัพต่อนะครับ เพราะผมจะเน้นไปที่อัพ โรงทหารกับอัพ โรงงานอาคมก่อนนะครับ เพื่อจะไว้บุกนั่นเอง ส่วน เออปราสาท clan นะครับ เป็นเลเวลสามเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าขึ้นบ้านห้ามานะครับ เขาไม่ให้เราอัพนะครับ มันยังเป็นของบ้านเลเวลสี่อยู่นะครับ ก็คือเดี๋ยวเขาจะปลดล็อกให้เราอัพอีกทีเมื่อเราขึ้นบ้านเลเวลหกนั่นเองนะครับ ก็จะไม่ต้องอัพเนาะ แล้วตอนที่ผมขึ้นมาแล้วผมก็รีบอัปเกรดเจ้าโรงวิห้องทดลองนี้เลยนะครับ ก็คือ อัปเกรดไปแล้วนะครับ แล้วก็อัปเสร็จไปแล้วผมก็มาวิจัยนะครับ ก็วิจัยเพิ่มได้แค่เจ้า barbarian นะครับ แล้วก็นักธนู แล้วก็เจ้ากอบลินนะครับ ส่วนระเบิด บอลลูน แล้วก็ยักษ์นะครับ เราจะสามารถอัปเกรดได้เมื่อเราขึ้นบ้านหกนะครับ ก็พอขึ้นมาแล้วนะครับ ผมก็จะยังไม่รีบอัพกำแพงนะครับ ผมจะอัพพวกสิ่งก่อสร้างก่อนนะครับ พวกที่เราเอาไว้บุกเนาะ ก็เดี๋ยวผมขั้นต่อไปนะครับ ผมจะอัพเป็นเจ้าค่ายกองทัพนี้ให้เวลตันหมดเลยนะครับ เพื่อจะจะได้พื้นที่ในการโจมตีเราจะเต็มสุดของบ้านเลเวลห้านะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาทำสูตรของบ้านเลเวลห้าต่อไปนะครับ ตอนนี้เรายังไม่เน้นที่การบุกโจมตีเพื่อเอาสามดาวนะครับ เราจะเน้นปล้นทรัพยากรทรัพยากรก่อนนะครับส่วนกำแพงผมจะยังไม่รีบอัพเพราะอะไรครับ เพราะว่าถ้าเรารีบอัพนะครับ พวกเงินพวกน้ำม่วงนะครับ ที่เราจะไปใช้อัพอย่างอื่นบางทีอาจจะไม่พอนะครับ เพราะว่า เราต้องเน้นไปที่การอัพพวก สายบุกของเราก่อนเป็นหลักนะครับ การโดยการเล่นที่ผมแนะนำเนาะ ก็โดย target เป้าหมายของบ้านเลเวลห้าที่ผมจะแนะนำก็คือขึ้นบ้านมานะครับ ให้รีบอัพพวก สายที่เราจะไปบุกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงงานอาคม โรงทหารนะฮะ แล้วก็ ลงเอ่อค่ายกองทัพนะครับ แล้วก็ห้องวิจัยนะครับ แล้วก็วิจัยทหารขึ้นไปนะครับ หลังจากนั้นนะพอ เราช่วงที่เรากำลังอัปเกรดอยู่นะครับ เราจะไม่สามารถใช้ตัวอะไรได้นะครับ เพราะเราจะสามารถใช้ได้แค่ barbarian กับนักธนูนะครับ เพราะอย่างที่บอกนะครับ ผมจะไม่อัพโรงทหารที่เหลือนะครับ ผมจะอัพแค่โรงเดียวนะครับ อันนี้นะครับ ขึ้นมาให้เขาสามารถปลดล็อกธนูได้เท่านั้นนะครับ เพราะผมจะมาเล่นธนูกับ barbarian นะครับ ส่วนโรงทหารเอ่อ อีกโรงนะครับผมจะอัพให้ตันไปเลยนะครับ อัพแค่โรงเดียวนะ เพราะว่าเดี๋ยวอัปเดต patch ใหม่ในเดือนนี้ครับเขาจะตัดโรงทหารอื่นทิ้งนะ เราไม่ต้องไปเสียเวลาอัพนะครับ เราอัพที่เดียวโรงเดียวไปเลยเนาะ ก็ส่วนช่วงแรกนะครับผมก็จะบุกโดยการใช้สูตรนี้ครับ Barbarian กับนักธนูเป็นสูตรล้อมที่เคยบอกไปในช่วงอีก part แรกๆนะครับ ก็ส่วนสูตรของบ้านสี่นะครับที่ใช้บอลลูนที่สอนไปก่อนหน้านี้นะครับผมได้ลบทิ้งไปแล้วนะครับ เพราะเดี๋ยวผมจะจัดสูตรใหม่ของบ้านเลเวลห้านะครับ ช่วงนี้ก็ใช้สูตรนี้บุกไปก่อนนะ เดี๋ยวก็บุกให้ดูนะครับปุ๊บ ทหาร clan ผมก็จะเปลี่ยนจากขอหมูป่านะครับเป็นขอวันคิลี่หนึ่งตัวนะฮะแล้วก็ขอยักษ์หนึ่งตัวแล้วอีกตัวเป็นระเบิดนะครับ ก็เราจะเน้นไม่เน้นสามดาวนะ เราเน้นอาจจะเน้นหนึ่งดาวหรือเน้นปล้นทรัพยากรนะ เพื่อนๆก็เลือกเอานะปล้นทรัพยากรอาจจะไม่ได้ได้ดาวไม่เป็นไรนะครับ เราถ้วยเราลดไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปดันเอาช่วงที่ทหารเราพร้อมเนาะ ก็วิธีลงนะครับ ผมจะลงทหารไปล่อ clan ก่อนนะ เอา Barbarian ลงไปนะครับ เขาไม่มีทหาร clan นะ เราจะลงลูดสองนิ้วซ้ายขวานะครับ ลูดไปเลยครับ Barbarian ลูดไปจนกว่าจะหมดนะ จากนั้นตามด้วยนักธนูนะครับ ไปเลยครับ เราอาจจะไม่ต้องใช้ทหาร clan ก็ได้นะครับ เราแค่เน้นเอาทรัพยากรนะครับ แล้วก็เน้นอาจจะเอาแค่หนึ่งดาวนะ เราอาจจะไปใช้ทหาร clan ตอนที่รอบไหนที่เราอาจจะเจอบ้านแข่งแล้วเขามีทหารเฝ้า clan พอดีนะ เราอาจจะต้องเสียนักธนูไปกับทหาร clan เขานะ แล้วเราก็ค่อยเอาวันคิลี่กับยักษ์มา ช่วยในการเก็บเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่ก็เราก็ใช้สูตรล้อมนะครับ Barbarian กับนักธนูนะครับ ผลิตง่ายนะเราไม่ต้องจำเป็นต้องอัพทหาร เออลงทหารให้มันเลเวลตันทั้งสามโรงนะ มันจะเสียเวลานะ บางบางทีเราอัพขึ้นไปปลดบอลลูนมันก็หลายชั่วโมงแล้วนะครับ ดังนั้นเราผมแนะนำว่าอัพเป็นแค่หนึ่งโรงพอนะ เพราะเดี๋ยว patch ที่เขาจะอัปเดตมาถัดไปเขาจะลบลงทหารอื่นทิ้งเนาะ เราก็จะได้ไม่ เสียเวลาไปอัพด้วยฮะ เราจะได้ขึ้นบ้านไวๆด้วยฮะ ก็โอเคครับผมก็จบแค่นี้เอาหนึ่งดาวพอแล้วเราได้ทรัพยากรมาด้วยนะฮะ ส่วนทรัพยากรผมก็จะล้นแล้วนะ ผมแนะนำเรายังไม่ต้องรีบอัพกำแพงนะ เพราะเดี๋ยวเราสามารถมีโบนัสจากการปล้นจากกรมคลังตรงนี้นะ เรามากดรับรับรับอัพที่หลังตอนเราจะขึ้นเป็นบ้านเลเวลหกก็ได้นะ ไม่ต้องรีบนะ เพราะเดี๋ยวเราปล้นอีกนะครับ ถัดไปอีกโบนัสดาวถัดไปในอีกห้าชั่วโมงนะ เราก็จะสามารถได้มาอีกตั้งแปด แปด เก้าแสนเลยนะครับ ผมจำไม่ผิดจำจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะ ตอนที่บ้านเลเวลสี่เขาให้มาถึงแปดเก้าแสนนะครับเราอัพแป๊บเดียวก็ตันแล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ คือบ้านเลเวลห้านะครับ เขาจะสามารถใช้น้ำม่วงในการอัพกำแพงได้แล้วนะครับ ก็จะเป็นวิธีบริหารจัดการทรัพยากรนะทำให้เราอาจจะอัพกำแพงได้ไวขึ้นมากนะครับ ก็บ้านกลางวันนะก็เดี๋ยวผมโจมตีให้ดูอีกรอบนะ ก็ใช้เซตล้อมสุดเดิมนะ โดยทหาร clan นะผมจะขอเป็นยักษ์ เออแล้วก็ วันคิรีเนาะแล้วก็ระเบิดนะครับ เดี๋ยวรอบนี้ผมจะใช้ทหารแคนลงไปสู้ด้วยนะ ที่ผมไม่ขอหมูเพราะว่าผมรู้สึกว่าเราไม่จำเป็นต้องบุกเข้าไปทำลายป้อมสอยแล้วเนาะ แล้วก็วันคิรีอาจจะมีประโยชน์กว่านะครับ ก็เดี๋ยวลองดูนะ เดี๋ยวผมจะล่อแคนนะครับ เออเข้าตรงนี้ ไม่มีทหารแคนนะ ผมก็จะล้อมไปเลยครับ เหมือนเดิมฮะ ล้อมไป ซ้ายขวาครับ จะเพื่อนๆจะล้อมฝั่งที่มีทรัพยากรก็ได้ครับ อาจจะไม่ซ้ายขวาอาจจะบนล่างอาจจะมุมไหนก็ได้ที่เขาวางทรัพยากรไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะลงทหารแคนไปเลยครับ ลงไปตรงไหนก็ได้ครับ แล้วแต่เราครับฟรีสไตล์ฮะ เราไม่เน้นสามดาวเนาะสามดาวได้ก็ฟลุกฟลุกไปฮะเนี่ยวันคิรีก็จะถึกพอสมควรนะครับ ในบ้านเลเวลต่ำๆนะครับ เนี่ยก็ปั่นไปครับ แต่ยักษ์เราตายไปแล้วเหรอ อ๋อยังนะยักษ์เราก็อยู่ข้างบนก็เป็นตัวแทงอีกตัวนะ แล้วระเบิดเราใส่มาก็เพื่ออาจจะระเบิดกำแพงช่วยให้วันคิรี่เข้าไปง่ายขึ้นนะครับ ก็ดีกว่าใส่ตัวอื่นมานะครับ เพราะมันเหลือช่องสองพอดีนะ ใส่วันคิรี่มาแล้วก็ใส่ยักษ์มาแปดบวกห้าก็เป็นสิบสองนะครับ เออสิบสามนะครับ แล้วก็ใส่นะเออระเบิดมาอีกหนึ่งตัวเพิ่มอีกสองก็เป็นสิบห้าพอดีนะครับ ผมรู้สึกว่าใส่วันคิรี่มาจะคุ้มกว่าใส่หมูนะ ช่วงมาเลเวลห้านะเนี่ยวันคิรี่ก็ยังไม่ตายนะครับ ยักษ์ก็ยังไม่ตาย ยักษ์ก็แท้งนะครับ นี่ก็ได้มาดาวเดียวก็โอเคครับ ผมก็จบแค่นี้ ก็มียากก็ได้หนึ่งดาวมาแบบง่ายๆนะก็ได้มาห้าถ้วยครับ ก็ได้ทรัพยากรมาเยอะพอสมควรเราไม่ไม่ต้อง เออเน้นปล้นบ้านเลเวลเท่ากันก็ได้ เราไปปล้นเลเวลหกก็ได้ แต่เลเวลเจ็ดก็อย่าอาจจะยังไม่ต้องไปปล้นนะครับ เดี๋ยวอาจจะไม่ได้ดาวนะ ผมก็จะเน้นดันถ้วยเพิ่มขึ้นไปด้วยนะครับ ไปในตัวนะครับ เดี๋ยวพอช่วงหลังพอเออลงทหารเราเสร็จนะครับ โรงงานอาคมเราเสร็จนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีตีบ้านเลเวลห้าต่อไปนะครับ วิธีตีให้ได้สามดาวเนาะ แล้วก็เราค่อยมาดันถ้วยตอนนั้นนะครับ อาจจะได้ถึงเป็นพันถ้วยนะ ตอนนี้ผมก็ปลดล็อกเอ่อความสำเร็จนะครับ ของถ้วยรางวัลเนาะ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ นี่ครับ ผมเมื่อวานผมปลดล็อกไปแล้วเจ็ดร้อยห้าสิบถ้วยได้มาสิบเพชรนะครับ แล้วถ้วยถัดไปที่เราต้องการนะครับ ให้เราทำให้เราปลดล็อกรางวัลนี้ก็คือ เราต้องจำเป็นต้องดันถ้วยไปถึงถ้วย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ถ้วยนะครับ เราจะได้เพชรใหม่สี่ร้อยห้าสิบเม็ดนะครับ รวมกับตอนนี้ก็อาจจะเป็น เอ่อห้าหกร้อยเม็ดกว่าๆนะครับ ก็ขายสี่ร้อยก็จะได้ช่างตัวถัดไปนะครับ เออโอเคครับ ก็ประมาณนี้เนาะ การบุกก็อืมก็ผมก็สร้างต่อฮะ สร้างไป แล้วก็เดี๋ยวขอฐานแคนนะครับ นี่ขอตามนี้เลยครับ ยักษ์วันคิรีแล้วก็ระเบิด ส่วนแปลนยังไม่ต้องจัดนะครับ เดี๋ยวค่อยมาจัดทีเดียวนะ ตอนนี้ก็เว้นไว้ก่อนนะครับ เรายังไม่ต้องไปโฟกัสกับการจัดแปลนแล้วก็ลงลงไปให้หมดก่อนนะครับ ป้อมก็เดี๋ยวค่อยมาอัพที่หลังนะครับ ยังไม่ต้องไปรีบอัพนะครับ ป้อมรีบเราเน้นรีบอัพค่ายกองทัพนะครับ ลงทหารลงนึงให้ตันนะครับ เพื่อเอาวิสาดนะครับ แล้วก็โรงงานอาคมนะครับ แล้วก็ปราสาทแคนไม่ต้องอัพนะ อัพโรงวิจัยนะครับ แล้วพออัพหมดนี่เสร็จนะครับ ค่ายทหารตันนะครับ เราค่อยหันมาอัพพวกป้อมต่างๆนะครับ แล้วก็อาจจะมาอัพเหมือง อัพอะไรให้ตันแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นบ้านเลเวลหกต่อไปฮะ อาจจะอยู่บ้านเลเวลห้า อาจจะนานกว่าสี่วันก็ได้ ผมก็ไม่แน่ใจฮะ เดี๋ยวเราดูกันไปฮะ ก็การโจมตีก็ประมาณนี้ครับ เรา เน้นย้ำว่าต้องล่อแคนก่อนนะครับ แล้วค่อยลงล้อมเนาะ ส่วนบ้านกลางคืนนะครับ ผมก็จากเมื่อวานนะ ผมก็ไม่ได้ซื้ออะไรเพิ่มนะ ผมได้อัปเกรดคำคลังเก็บน้ำไปนะครับ เป็นเลเวลสองนะ แล้วเขาก็อัปเกรดต่อไม่ได้นะ ผมอัปเกรดเป็นเลเวลสองเพื่อผมจะมา ทำให้ขีดจำกัดสูงสุดจากแสนเจ็ดเป็นสองแสนห้านะครับ ทำให้เราสามารถซื้อ ค่ายกองทัพเพิ่มได้นะครับ เมื่อวานผมบอกไปแล้วเนาะว่าเดี๋ยวผมจะซื้อค่ายกองทัพก็คืออันนี้นะ เป็นระดับต่อไป ผมก็ซื้อมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมปล้นไปเมื่อเช้านะฮะ ก็ซื้อมาเดี๋ยว ขั้นตอนถัดไปผมจะ ก็จะยังไม่ซื้ออะไรนะครับ กับดัก อ๋อ ตอนนี้เราซื้ออันนี้มาหมดแล้ว ขั้นตอนต่อไปผมก็จะเตรียมที่จะข้ามบ้านขึ้นไปนะ ก็คือพอพูดถึงการข้ามบ้านนะครับ ก็อาจจะรู้สึกแปลกๆนะครับ แต่ว่า เออบ้านกลางคืนเราไม่ต้องซีเรียสกับการข้ามบ้านครับ เราแค่รู้ไว้ว่าบ้านกลางวันนะ ห้ามข้ามบ้านเด็ดขาดนะครับ ไม่ต้องถึงกับเด็ดขาดนะ แต่การข้ามบ้านกลางวันก็ไม่ค่อยดีเนาะ แต่บ้านกลางคืนนะ ควรข้ามเลยครับ มันจะเป็นอะไรอะ เอ่อ ความแตกต่างนะ บ้านกลางวันไม่ควรข้าม บ้านกลางคืนควรข้ามนะ เพราะว่าการปล้นของบ้านกลางวันนะได้แค่จำกัดวันละสามครั้งนะครับ ดังนั้นเราจะต้องหาทรัพยากรเพิ่มจากแท่นขุดนะครับ เราจึงต้องรีบข้ามบ้านขึ้นไปนะ เพื่ออัพแท่นขุดให้ตันนะ เราจะได้มีทรัพยากรที่ มากขึ้นต่อวันนะ รายรับของทรัพยากรของบ้านกลางคืนของเราก็ทำให้บ้านกลางคืนโตเร็วนะ ก็พูดมาเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาขอแนะนำต่อไปนะ โดยต่อไปนะผมก็จะมา ไล่ซื้อพวกนี้ทั้งหมดนะครับ การป้องกันนะ แล้วก็กับดักนะครับ เพื่อเราจะขึ้นบ้านเป็นบ้านเลเวล สี่นั่นเองนะ โดยผมแนะนำว่าอันไหนถูกซื้อไปเลยครับ ซื้อ สี่พัน เงี้ย กำแพง สี่พัน ปืนใหญ่หมื่น เรามีทองเท่าไหร่เราซื้อไปครับ อาจจะมาซื้อพวกกับดักก่อนก็ได้ ซื้อซื้อไป แต่อย่าเพิ่งไปอัพนะครับ ซื้อการป้องกันมาแล้วก็วางไว้ที่เลเวลหนึ่งหมดเลยฮะ ก็ถ้าเจอต้นไม้พวกต้นละห้าร้อยก็อาจจะขุดออกไปหาเพชรบ้างนะ เพื่อไปสมทบนะ เพื่อเก็บซื้อบ้านช่างหลังที่สี่ของบ้านกลางวันนั่นเองนะ ก็เดี๋ยวผมจะมา replay การโจมตีให้ดูนะครับ ผมได้โจมตีไปแล้วเนาะ ก็มีการโจมตียังไงบ้างฮะ รับชมกันครับ ผมก็จะอธิบายด้วยนะฮะว่าเริ่มโจมตียังไง วันนี้ผมไปโจมตีไปสี่รอบนะ โดยชนะมาสามแล้วแพ้ไปหนึ่งนะครับ โดยรอบแรกนะผมก็ ตื่นมาก็โจมตีเลยนะครับ โดยใช้สูตร Barbarian เหมือนเดิมนะครับ ก็การที่ ผมขอ stop ก่อนนะ การที่เราอัพค่ายกองทัพเพิ่มเป็นอีกหนึ่งนะ ทำให้เราจะลง Barbarian ได้อีกเซตหนึ่งนะครับ ก็จะเพิ่มจาก สิบสองเป็นสิบแปดตัวนะ ถ้าจะเล่น Barbarian นะ ผมก็กด ผมก็เล็มก่อนนะ ผมดูว่าเขามีอะไรบ้างนะ มีข้างบนข้างล่าง ผมเล็ม Barbarian จุดละตัวนะ แล้วผมเขามีรูตรงนี้นะ ผมก็เลยส่ง Barbarian ลงไปฮะ ส่งไปหมดเลยนะครับ เพราะว่าป้อมปืนเขาอยู่ใกล้กันพอดีนะ ก็โจมตีไปครับ ก็ได้มาสองดาวนะฮะ สามดาวหรือเปล่า อ๋อ ได้มาสามดาวเลยนะครับ รอบนี้ ก็ส่วนเขานะ เขาไม่ได้โจมตีนะครับ เขาอาจจะเน็ตหลุดหรืออะไรผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ชนะมาแบบง่ายๆ ต่อมาการโจมตีครั้งที่สองนะครับ ผมก็จะ ลงนะครับ เอ่อ Barbarian นะครับ สี่ตัวที่ป้อมปืนคู่นะฮะ เพราะว่าอย่างที่เราลงเมื่อวานนะครับ เราลงแค่สามตัวป้อมปืนคู่ไม่แตกนะ เป็นบทเรียนของเราผมเลยลงชุดละสี่นะ ก็สามชุดนะครับ แล้วข้างบนอีกหนึ่งนะฮะ แล้วถ้าเราลงชุดละสี่แล้วเราจะลงได้สามชุดนะครับ เพราะเราค่ายกองทัพเราจุได้สิบสองตัวนะ เราก็สามารถทำลายพวกป้อมปืนที่เขาอาจจะวางข้างนอกได้สามป้อมเลยนะ ถ้าลง Barbarian ลงไปแล้วไม่โดนระเบิดนะครับ เนี่ยก็ก็โจมตีไปครับ ก็อันนี้ผมไม่ได้วิจัยเพิ่มนะ เพราะว่าถ้าเราได้บูทแล้วนะครับ ก็โจมตีไปครับ ได้มาถึงสามดาวนะครับ แล้วผมแนะนำนะครับว่าเดี๋ยวขั้นต่อไปครับ เพื่อนๆอาจจะต้องอัปเกรดตัวนี้นะครับ แต่ผมจะยังไม่อัพเนาะ เดี๋ยวเตรียมขึ้นบ้านก่อน เพราะว่า เราอัปเกรดตัวนี้เพื่อให้ห้องทดลองเราเป็นเลเวลสามนะครับ จะทำให้ทหารเรานะครับเวลตันขึ้นมาจากเลเวลสี่นะครับ เพราะว่า Barbarian ผมเนาะเช่าเมื่อวานเลยก็คือเลเวลสี่นะครับ มันก็จะโจมตีไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ก็ส่วนเขานะเขาใช้เป็นยักษ์นะครับ รอบสองนะ ดูกันครับว่าเป็นยังไงเขาเขาก็ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่เขาแพ้เวลาเรานะครับ ยักษ์ก็ทำได้นะครับ เพราะว่าบ้านเล็กนะครับ แล้วป้อมผมก็น้อยนะ ยักษ์ ยักษ์ก็สามารถที่จะไล่โจมตีป้อมปืนป้อมอะไรนะ แต่มันเสียเวลาเนาะ มันเขาถึงเขาสามดาวเขาก็จะแพ้เวลานะครับ ก็ ก็สามดาวไปนะ แต่เขาทำเวลาไปเยอะนะครับ ก็นี้ก็เป็นข้อเสียของยักษ์นะ เขาทำเวลาไปถึงหนึ่งนาทีเจ็ดวินะ ส่วนผมใช้เวลาไปสองนาทีหกวินะ แต่ถ้าเราไม่ได้สามดาวเขาก็จะชนะไปนะ ส่วนรอบที่สามเขามาดูกันบ้างครับ รอบนี้ผมอาจจะลงพลาดนะ <laughs> ก็ได้มาไม่ถึงหนึ่งดาวนะ ผมลงไปนะ โดนระเบิดนะครับ ก็ลงไปอีกสามตัว ลงไปสี่ตัว โดนระเบิดอีกครับ กะจะเอาให้ป้อมปืนคู่เขาแตกนะ ก็ไม่แตกนะครับ ทีนี้ผมเลยลงไปหมดเลยครับ เพื่อเข้าไปโจมตีบ้านนะ <laughs> ความจริงน่าจะลงเลมตรงนี้หน่อยเนาะ แต่ผมก็ แปนเขาก็จัดดีนะ อันนี้มีทั้งกับดักตรงนี้ให้ล่อให้ Barbarian เราเข้ามาตรงช่องตรงนี้แล้วโดนระเบิดลูกหนึ่งแล้วตรงนี้ก็โดนอีกนะครับ ก็โดนโจมตีไปได้ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็มีแพ้มีชนะบ้างนะ ส่วนเขาโจมตียังไงครับ เขาใช้นี่ฮะพลธนูเลนกายครับ <laughs> เป็นพลธนูที่ช่วงแรกที่เขา spawn unit ลงมาครับ มันจะเข้าสู่สถานะล่องหนนะ หรือภาษาเกมทั่วไปจะเรียกว่า stealth นะ ก็คือการแอบเข้าไปโจมตีนั่นเองนะ แต่เขาก็ลงมาเป็นกระจุกเลยครับ ผมก็เลยรู้สึกว่า เออหรือว่าเราจะเปลี่ยนไปเล่นตัวอื่นบ้างฮะ ไม่เล่น Barbarian แล้วนะ เพราะ เพราะที่แรกผมนึกว่า เออ เราเล่นได้แค่ Barbarian นี่นา แต่ลืมไปว่าผมก็อัพค่ายกองทัพขึ้นมาจนปลดล็อกยักษ์แล้วนี่นาครับ ผมก็เลยดูรอบนี้ฮะ ผมก็เลยเปลี่ยนสายมาแล้วนะ ตอนนี้ผมมาเล่นเจ้า ยักษ์กับพลธนูเลนกายนะพอรอบที่สามนะครับ ผมก็หยุดโจมตีไปก่อนนะเพราะว่าก่อนหน้านี้นะตอนรอบที่สองนะผมโจมตีมาแล้ว เอ่อคลังเก็บน้ำผมนะครับมันเกือบตันแสนเจ็ดพอดีนะครับถ้าผมโจมตีอีกรอบมันจะได้ขึ้นมาเพิ่มมาอีก สามหมื่นห้าพัน ซึ่งมันจะล้นไปฟรีๆนะครับแล้วตอนนั้นผมก็กำลังอัพเจ้าคลังเก็บน้ำอมฤตอยู่นะครับขึ้นไปเลเวลสองนะผมก็เลยรอให้คลังเก็บน้ำอมฤตอัพเสร็จนะครับแล้วผมค่อยมาปล้นรอบที่สามนะผมก็จะได้เอ่อน้ำอมฤตที่จากการปล้นเพิ่มขึ้นมาอีกไม่ล้นไปฟรีๆนั่นเองนะผมก็รอไปประมาณน่าจะประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับผมก็มาปล้นต่อนะฮะ ก็เป็นรอบที่สามนะครับเดี๋ยวผมใช้นะครับเป็นยักษ์นะครับหนึ่งค่ายนะครับได้สองตัวนะฮะแล้วก็เนี่ยครับผมเปลี่ยนจากบับเลียนเป็นยักษ์หนึ่งนะแล้วก็พลธนูหนึ่งนะ ผมเปลี่ยนเป็นพลธนูนะ แล้วผมก็จะลงยักษ์ไปแทงก่อนนะครับโดยอาจจะลงน่าจะลงไปตรงนี้แคนนอนนะยกลงไปสองตัวแล้วก็ลงพลธนูเลนกายลงมาจุดละตัวนะค่อยๆค่อยๆเล็มนะ ส่วนพลธนูเลนกายนี่ไอดีหลักผมที่ถ้วยสามพันสองเขาก็ยังใช้กันอยู่นะครับใช้เป็นสายเล็มนะค่อยๆเลาะค่อยๆไหลไปบางทีก็ได้สามดาวนะแต่มันจะเสียเวลานะครับบางทีถ้าสามดาวเหมือนกันแล้ว อีกบ้านหนึ่งทำเวลาได้มากได้น้อยกว่าก็จะชนะไปนะครับ แล้วก็ค่อยๆเล็มนะ ปอนเทสลาเขาก็ alert ขึ้นมาแต่เขาจะยังไม่เห็นนะพอเห็นเขาก็ช็อตทิ้งลงไปนะครับ ก็นี่ครับก็จะได้มาสองดาวนะเพราะว่ามีพลธนูเลนไกลตัวนี้นะครับที่หลุดจากระยะป้อมปืนทั้งเทสลาทั้งป้อมปืนคู่นะครับแล้วก็ ยิงป้อมยิงบ้านไปแบบฟรีๆนะครับ ก็ได้มาสองดาวนะครับ ได้มาสองดาว หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนเขานะเขาก็ใช้ไม่ได้ใช้ยักษ์นะครับใช้พลธนูเลนไกลเหมือนเรานะครับหนึ่ง หนึ่งค่ายนะแล้วก็ใช้บาบาเลียนหนึ่งค่ายนะครับ ก็ได้มา สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะเขาลงยังไงเดี๋ยวมาลองดูกันนะ อ๋อเขาก็ลงเป็นกระจุกแบบนี้เลยนะเขาเน้นแบบว่าจะทำลายป้อมปืนแต่ของเราก็คือเราวางแท่นทรัพยากรไว้ตรงนี้เนาะมันก็เป็นตัวแทงให้ป้อมปืนเราเขาก็ต้องเสียเวลาในการยิง เอ่อแท่นทรัพยากรนะครับจนสถานะหายตัวของพลธนูเลนกายหมดไปนะครับมันก็เลยเป็นแบบนี้ฮะ ก็โจมตีไม่ยากครับบ้านกลางคืนฮะเราเน้นแบบว่ารีบข้ามบ้านขึ้นมาแล้วก็มาอัพแท่นเก็บกับแท่นขุดทรัพยากรเนาะ แล้วเดี๋ยวพวกป้อมปืนต่างๆเราก็จะเยอะกว่านะพอเราเจอบ้านที่เท่าๆกันที่เขาแบบว่า อาจจะยึดติดกับการไม่ข้ามบ้านของบ้านกลางวันแล้วเอามาปรับใช้ในบ้านกลางคืนมันก็ใช้ไม่ค่อยดีนะครับเขาก็อาจจะแพ้เรานะเพราะว่าพลทหารทหารเขาเท่าเราแต่ว่าป้อมเราเยอะกว่านะครับการโจมตีเขาจะยากกว่าเรานั่นเองก็จะทำให้ถ้วยเราเพิ่มขึ้นไปในระดับที่สูงขึ้นนะครับแล้วเราก็จะได้ทรัพยากรจากการปล้นต่อวันที่มากขึ้นทำให้เอ่อกองทัพเราแล้วก็ป้อมปืนต่างๆเราโตเร็วขึ้นนะเราก็จะแซงคนที่เขาไม่ข้ามบ้านนั่นเองนะมันจะกลับกันกับบ้านกลางวันนะครับบ้านกลางวันก็ไม่ควรข้ามนะส่วนบ้านกลางคืนก็ข้ามยับยับเลยครับ แล้วก็ผมก็จะยังไม่ซื้ออะไรเพิ่มนะตอนนี้เดี๋ยวเพราะว่าช่างเออช่างผมว่างแล้วนี่นาผมซื้อเพิ่มเลยแล้วกันนะผมจะซื้อเป็นนี่ฮะ ป้อมปืนนะครับมาหนึ่งกระบอกนะฮะแล้วเดี๋ยว มาบ้านกลางวันกันบ้างฮะ อืมผมเมื่อกี้ผมคิดว่าผมจะบอกอะไรเพื่อนๆผมก็ลืมแฮะ ลืมไปเลย <laughs> น่าจะบอกอะไรนะอ๋อจะบอกเรื่องเกี่ยวกับอีเวนต์ครับช่วงนี้ก็คืออาจจะบ้านหลักอาจจะไม่ได้มีคลิปมาลงนะเพราะว่าหลายๆ clan นะน่าจะทุก clan เลยแหละเขาคงเตรียมพร้อมนะสำหรับการลงลีกสงคราม clan นะหรือ War League นั่นเองนะช่วงนี้ก็จะไม่มี clan ไหนที่เขาเปิด war กันนะเขารอไปกด War League กันเลยเนาะเพราะ War League มันสามารถ war กันได้เจ็ดวันแล้วของรางวัลก็เป็นเหรียญ War League นะครับซึ่งมีประโยชน์มากๆนะแต่ว่า ไอ ดี นี้ซึ่งเป็น ไอ ดี บ้านเล็กของผมนะผมคิดว่าผมก็อาจจะไม่โดนจับลงนะฮะก็ต้องทำใจนะครับส่วนบ้านใหญ่ก็เดี๋ยวได้ลงเดี๋ยวมาตีโชว์กันนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะก็ เดี๋ยวมาทำคลิป เอ่อเจาะลึกเกี่ยวกับ War League ในคลิปถัดไปที่อาจจะ clan ผมอาจจะกด war แล้วนะครับแล้วเขาจะกดวันไหนก็ยังไม่แน่ใจนะเขาอาจจะรอหนึ่งวันสองวันค่อยกดนะผมก็ยัง confirm ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเอามาเจาะลึกกันนะว่าใน War League นะครับเราควร เมื่อเราได้ลงไปแล้วนะครับเราควรทำอะไรบ้างนะก็เดี๋ยวมาเจาะลึกกันส่วนคลิปในวันนี้นะครับ ก็ ก็อาจจะมีเท่านี้นะครับ ก็เป็นการเล่นของมือใหม่บ้านที่สี่เออวันที่สี่เนาะ part ที่สี่เนาะครับอ๋อ ก็ แนวทางก็ประมาณนี้ครับเพราะว่าเราขึ้นบ้านมาเราก็โจมตีแบบสายปล้นไปก่อนนะโจมตีสายแบบว่าใช้พลธนูกับ barbarian ล้อมไปก่อนแบบที่ผมบอกไปเนาะ ก็บ้านกลางคืนเดี๋ยวผมขอซื้อของเพิ่มก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปจัดเต็มจัดหนักจัดเต็มกันตอนทหารเราพร้อมนะครับตอนนี้ก็อาจจะยังไม่ได้จัดหนักจัดเต็มนะเพราะทหารเรายังไม่พร้อมเราก็ยัง คงไม่ไม่คิดสูตรนะครับว่าเราจะเล่นสูตรไหนนะครับเดี๋ยวไปว่ากันอีกทีนะครับอาจจะใน part ถัดไปอาจจะได้เล่นกันแล้วนะเพราะ รอนี่ครับอีกเจ็ดชั่วโมงนะครับก็ไม่พ้นวันนี้นะฮะลงทหารเราจะเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็มาจัดเต็มให้ครับ ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้แล้วนะครับถ้าถูกใจไงฝากกดติดตาม ช่องผมหน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่มาคอมเมนต์นะครับแล้วก็มากดถูกใจหรือมาให้ข้อเสนอแนะในทุกๆวันนะครับคุณนะครับก็เป็นกำลังใจอย่างหนึ่งในการทำให้ผมทำคลิปต่อไปในทุกๆวันนี้นะครับผมก็มาอ่านคอมเมนต์ทั้งที่แฟนคลับที่ให้กำลังใจนะก็ทำให้ผมมีกำลังใจมากนะครับก็ขอบคุณมากจริงๆนะครับที่ เอ่อแฟนคลับช่องเรานะครับเป็นคนที่แบบว่ายังไง ไม่ค่อย toxic นะจากจากการที่ผมอ่านคอมเมนต์ต่างๆนะไม่มีความหยาบไม่มีอะไรเลยนะครับน่ารักจังเลยนะครับก็ ก็อยากให้เป็นแบบนี้ต่อๆไปนะครับผมก็จะพยายามทำคอนเทนต์ที่ดีต่อไปเพื่อมาตอบแทนเพื่อนๆนะครับก็สำหรับวันนี้ก็คงลาไปเท่านี้ครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้สำหรับ part ที่ห้าครับวันนี้ก็สวัสดีครับ